อาจารย์ครับพอดีมีคำถามจากทางบ้านเขาถามมาว่าเรื่องถนนเนี่ยความกว้าง เขาวัดจากไหนครับความกว้างคำว่าความกว้างของถนนเนี่ย
อ่าโอเคครับ ตรงนี้ความกว้างถนนเนี่ยมีความสำคัญมากนะ หนึ่งก็คือในเรื่องที่ระยะล่นแนวอาคารใช่ไหมครับสองก็คือเราจะไปดูว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่ เพื่อที่จะพิจารณาตัดสินใจซื้อ เช่นตั้งแต่ สิบ เมตรขึ้นไปเนี่ยอันนี้เราทำอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษได้อีก
อืม
หรือที่ สามหมื่น ตารางเมตรเนี่ยก็ต้อง สิบแปด เมตรขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันวัดตรงไหนกันแน่นอน ที่ความกว้างมันก็บางทีมันมีอะไรผิวจราจรอ่าเรามาดูตรงนี้ A กับ B เนี่ยเห็นไหมครับ A เนี่ยก็คือเอา B ก่อนดีกว่า B ตรงนี้ก็คือผิวจราจรนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผิวจราจรเนี่ยมันไม่ใช่ความกว้างถนนไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความกว้างถนนก็คือรวมทางเท้าไปด้วยเห็นไหมครับก็คือระยะ A เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูที่หนึ่งแล้วเราไปวัดเฉพาะผิวจราจรเราบอกอ๋อหกเมตรอันนี้สร้างอาคารสูงไม่ได้ แต่เราลืมไปว่าด้านข้างเนี่ยมันมีทางเท้าอีกสองเมตรสองเมตรรวมแล้วสิบเมตรเอ้า ทำได้นี่หว่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะสูญเสียโอกาสไปหรืออะไรไปเห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่วิทยานิพนธ์เลย นะครับที่เราไปเลือกที่ตั้ง ว่าทำได้ไม่ได้นะครับอันดับที่หนึ่งก็คือดูเรื่องผังเมืองถูกไหมครับว่าเขาห้ามอะไรถ้าไม่ห้ามทำได้หรือทำได้แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือห้ามแต่ห้ามเป็นขนาดใหญ่อาคารขนาดใหญ่เห็นไหมครับ เมื่อเราดูจากนั้นเราก็ต้องมาดูอีกว่าถนนนี้ เราทำได้หรือไม่ได้อีก นะครับโดยเฉพาะอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่าสิบเมตร อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับ ผิวจราจร ความกว้างถนนเพราะฉะนั้นถ้าของผังเมืองเนี่ยเขาเรียกว่า right of way คือสิทธิในเขตทาง R O W นะครับก็คือเขตทางแต่ถ้าในกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยก็เรียกว่าความกว้างถนน นะครับนะนะครับหรือในรูปต่อๆไปเห็นไหมครับ มันจะรวมทั้งเกาะกลางถนนไปด้วยทางเท้าไปด้วย แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะเป็นรูปแบบถนน บายพาสนะครับเช่นถ้าสงขลาบ้านเราก็ถนนลพบุรีราเมศเห็นไหมครับหกสิบเมตรเนี่ย ทีนี้เราสังเกตได้ตรงไหนได้ ก็คือมันจะมีเสาไฟฟ้า หรือบางทีเขียนขอทลก็คือเขตทางหลวง อันนั้นก็แสดงว่ายังเป็นเขตทางหลวงอยู่นะเสาไฟฟ้าก็เหมือนกันส่วนใหญ่นะครับเขาจะปักอยู่ในพื้นที่ที่มันเขตทางหลวงหรือถนนสาธารณะ นะครับเพราะฉะนั้น ปักเข้าไปในส่วนของที่ดินเอกชนไม่ได้นะครับและอีกรูปนึงเห็นไหมครับ มันมีคูระบายน้ำอยู่ด้านข้าง ซึ่งตอนหลังก็เขาก็ทำเป็น box culvert นะครับเพราะฉะนั้น box culvert เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นผิวจราจรได้ในอนาคตอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความกว้างถนนอย่าลืมนะครับก็คือรวมทางเท้าไปด้วยหรืออะไรด้วยตามที่รูปกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะได้รู้แล้วความกว้างถนนคืออะไรโอเคครับ
อืม ขอบคุณครับ